พี่นัทวันนี้หนูเดินไปหลังบ้านนะหนูเจอหม้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เจอหม้ออะไรอ่ะ
เนี่ยหม้อเนี้ย
นี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยอันนี้มันคุ้นๆนะพึ่งเหมือนพี่เคยเห็นเลยอ่ะ
เห็นที่ไหน
เหมือนเห็นในหนังอ่ะ
บ้า มันเหมือนหม้อจิ้มจุ่มเลยวันนี้เขาจะมาทำจิ้มจุ่มกินกันปะเนี่ย
ใช่เหรอ
เออหนูว่านะ
แล้วดูบนฝาหม้อนี่ดิ มีอะไรเนี่ยเป็นยันงี้ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะไม่รู้ว่าแต่เขาบอกให้เราเปิดที่เนี่ย
เอ้ามีคำว่าเปิดที่นี่ด้วยเหรออันนี้เอาจริงๆคือมันเหมือนหม้อแม่นาคเลยนะ
จริงเหรอ
เออแล้วเพิ่งไปเจอมาจากตรงไหนหลังบ้านเหรอ
ใช่ในครัว
แต่ว่าไม่น่ามีใครไปไว้หลังบ้านนะ
พี่ แต่ว่าเขาให้เปิดได้นะเขาบอกเปิดที่นี่
เปิดได้เหรอ
เออ
เปิดได้เราก็ลองเปิดไหมอะ
แล้วถ้ามันมีแม่นาคออกมาทำไงอ่ะ
เอ้ยมีแม่นาคเหรอ
เออ
พี่ว่าไม่มีหรอกเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดีกว่าพี่ว่าอาจจะเป็นเด็กก็ได้เนี่ยมีคำว่าเปิดที่นี่ด้วยเออเด็กอาจจะเขียนไว้
เปิดนะ เออเซนซิลอาจจะแกล้ง
ใช่มาเดี๋ยวเรามาลองเปิดเลย นี่โอ้โหมีคัตเตอร์ด้วยเหมือนเตรียมการไว้
โอ้โห เหมือนพี่แบบรู้ พี่มันมีสายสิญจน์ด้วยอะ
เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆสายสิญจน์เลยอ่ะ
เออ หรือว่าเราจะไม่ไม่ต้องเปิดดี
ไม่ได้ยังไงเราก็ต้องเปิดแล้วมาถึงขั้นนี้แล้วพึ่ง
โอเค
พี่อยากรู้แล้วเนี่ยว่าข้างในมีอะไรเนี่ย
นี่แกะแล้ว
หม้อเปล่าๆนี่
อืมไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่บอกแล้วว่าเด็กเล่น ดู
โอ้ เย็นนี้เอาไปทำจิ้มจุ่มเลย
เออเราเก็บไปทำจิ้มจุ่มดีกว่า
อืมหม้อดีๆเอามาเล่นทำไมก็ไม่รู้เนาะ
เออหม้อดีๆจะเอามาเล่นทำไมเนี่ย
เฮ้ยพี่นัทแม่นาค
เฮ้ยแม่นาค
แม่นาคจริงๆอะ
ใช่ปะเนี่ย
ไม่รู้อะหนูว่าใช่อะเมื่อกี้มันออกจากหม้อแน่เลย
ใครมาหลอกเราเปล่าไหนลองถามเขาดิเขาคือใครคือใครครับเนี่ย
ฉันคือแม่นาค
แม่นาคเหรอ ใช่หรือเปล่าใครๆเขาก็เป็นได้นะแม่นาคเนี่ย
มาแต่งตัวแกล้งกันปะเนี่ย
เออ ไหน เฮ้ยพึ่งแล้วเขามีอะไรด้วยเนี่ย
ลูกเขาไงพี่ไอแดงอะ
อันนี้คือไอ้แดงเหรอครับเนี่ย
ใช่
อุ้ยเขามีไอ้แดงด้วยอ่ะเขาน่าจะเป็นแม่นาคจริงๆแล้วแหละ
หนูไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ใช่เขาอาจจะเอาตุ๊กตามาหลอกเราก็ได้พี่
แม่นาคจริงๆนี่คือเขามีพลังวิเศษหลายอย่างมากเลยนะที่เราเคยดูในหนังอะ
ใช่ใช่
เออแล้วพอจะมีพลังมาโชว์เรามั้งปะ
มี
มีด้วย
นี่เขาเสียงแข็งมากเลยอะพี
เออ
่
เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอันนี้คือแม่นาคจริงหรือว่าหรือว่าตัวปลอมนะเขามีพลังอะไรมั่งอะพึ่ง
อืม ที่หนูเคยดูในหนังนะก็แบบมือยาวหยิบมะนาว
เออมีมือยาวแล้วก็มี
เออแล้วก็แบบ
มีอะไรอีก
อ๋อเคยดูที่เขาแบบไอเนี่ยปีนอะปีนขึ้นไปบนหลังคา
มีปีนขึ้นไปบนหลังคาได้ด้วยเหรอ
จริงเขาสามารถเดินบนหลังคาได้
ขึ้นได้ไหมครับ
ฉันขึ้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฉันขึ้นไม่ไหว
<laughs> เขาขึ้นไม่ไหว
ก็แสดงว่าแม่นาคตัวปลอมแน่
เอ้ยเอ้ยเขาขึ้นได้จริงๆเขาขึ้นได้เขาอาจจะแบบถ่อมตัวพี่ว่าถ้าตัวจริงคือต้องทำได้ทุกอย่างนะเออเดี๋ยวเราจะให้แม่นาคนะครับโชว์ความสามารถให้เราดู
อืม อืม
ว่าแม่นาคเนี่ยเขาจะมีความสามารถอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่ามีอะไรบ้าง
ไป
เดี๋ยวจะให้แม่นาคนะโชว์ skill ที่แบบว่าผีที่ไหนก็ต้องทำได้อะพึ่ง
อืมถ้าทำไม่ได้ก็คือผีปลอม
ถ้าทำไม่ได้นี่เราตีเป็นผีปลอมทันทีเลย
ไม่ใช่แม่นาคอืม ใช่
แม่นาคหายตัวได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวอันแรกนะเราจะให้แม่นาคหายตัวให้เราดูก่อนนะครับพึ่งจับตาดูดีนะ
โอเค
พร้อมแล้วนะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยพี่นัทมาอยู่ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
หายตัวได้จริงด้วย
หายตัวได้จริงๆเหรอพึ่ง สุดยอดอะ
แต่
แต่มันก็ยังง่ายไปนะ
อืม หนูว่าเขาต้องมีความสามารถมากกว่านี้แม่นาคอ่ะ
แม่นาคจริงๆคือต้องมีความสามารถมากกว่านี้ใช่
ใช่
อันนี้เรารู้แล้วว่าเป็นผีแต่เราจะตีเป็นผี
ใช่แต่ว่าแม่นาคจะมีความแบบน่ากลัวด้วยพี่
อ๋อแม่นาคต้องเก่งกว่านี้
ใช่
โอเคเราจะให้แม่นาคเนี่ยเขาโชว์อะไรดีอะพึ่ง
หนูเคยเห็นในหนังนะพี่นัทเวลาแม่นาคเขาโมโหอ่ะเหมือนแบบลมพายุอ่ะมันจะมาเหมือนเขาจะเรียกสั่งได้อ่ะ
เออ ใช่
อยากรู้ว่าตัวเนี้ย
แม่นาคแม่นาคตัวจริงคือต้องสั่งลมได้
ใช่
ทำได้ไหมครับ
ทำได้สิ
ทำได้ด้วย
ไม่เชื่อไม่เชื่อต้องลองดู
เดี๋ยวเราให้เขาโชว์เลยดีกว่ามาครับแม่นาคอันเนี้ยคือเราจะให้โชว์
อืม
skill เรียกลมพายุมาเลยนะเดี๋ยวให้แบบปะทะหน้าพึ่งเลย
ได
เออ้เอาทางนี้ได้ไหมกำหนดทิศทางได้ปะ
ได้
ได้ด้วยกำหนดทิศทางก็ได้ด้วย
เดี๋ยวรอดู
มา
เอาแบบลมตีหน้าเลยนะ
แม่นาคพร้อมยัง เอาแบบลมตีหน้าเลยนะเออเอาแบบให้หน้ากระพือเลย
ได้เลย
เออได้
หนึ่งสองสาม
โอ้โห พี่นัท พอแล้วพอหยุดหยุด
เป็นไง
ได้ที่ไหนแล้วพี่ดูแม่นาคดิ
อ้าว แม่นาคทำไมเอาอันนี้มาถืออ่ะ
เป็นมุกเฉย
เป็นมุกเฉยๆเหรอโอ้โห
โอ้โหหนูก็นึกว่าลมเต็มหน้าเลย
โอ้โห อันนี้คือมันเป็นมุกเฉยๆใช่ไหมครับเอาจริงๆคือสามารถเรียกได้ไหมพายุเนี่ย
ได้สิ
ได้จริงนะอันนี้เดี๋ยวเอาจริงๆไม่เอาไม่เอามุกแล้วนะโอ้โหหน้ากระพือเลย
ไม่เอาเมื่อกี้แล้วนะ
เดี๋ยวให้แม่นาคนะครับโชว์ skill การเรียกลมพายุที่แบบเป็นจริงๆเลยดีกว่ามาพึ่งพร้อมนะ
หนูว่าต้องเก็บอันนี้ก่อนดีกว่าพี่
เออเก็บอันนี้ก่อนดีกว่าโบเวอร์เนี่ยตอนนี้พร้อมแล้วนะแม่นาคพร้อมยังครับ พร้อมนะเดี๋ยวเรียกลมพายุเอาใส่พึ่งคนเดียวนะไม่ต้องใส่บ้านนะหนึ่งสองสาม
โอ้
เฮ้ยได้จริงๆด้วยอ่ะ
โห ลม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เมื่อกี้นะครับแม่นาคก็เรียกลมโชว์เราไปแล้วนะได้จริงๆสรุป
อืม ก็เริ่มเชื่อนิดนึงแล้วนิดนึง
นิดนึงเองเหรอ
อื
พี่อะเชื่อแล้วเนี่ยว่าเป็นแม่นาคตัวจริงเลย
จริงเหรอ
แต่ว่าไหนๆเขามาแล้วนะก็โชว์ความสามารถให้เราดูให้เต็มที่หน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ
โอ้ยแล้วเขายังมีความสามารถอะไรอีกที่เราอยากจะดูอะ
ได้ ยืดแขนไงแม่นาคต้องยืดแขนได้
เออ แม่นาคต้องยืดแขนยาวได้ทำได้ไหมครับ
ได้สิ
พร้อมยังครับ
ฉันฝากลูกฉันก่อนสิ
ฝากลูกแม่นาคฝากลูก
แม่นาคฝากไอ้แดงเหรอ
ถ้าหนูทำไอ้แดงตกนี่แม่นาคจะฆ่าหนูไหมเนี่ย
ฉันก็จะโกรธนะสิ
โอ้โห
จะดูแลอย่างดีเลยค่ะ
พึ่งถือดีๆนะมาหลบมาเร็วให้แม่นาคโชว์ทำมือยาวให้เราดูหน่อย มาพร้อมแล้วแม่นาคยื่นมือเลย เฮ้ยยืดไปแล้วอะโห
ยื่นมือได้เหมือนในหนังเลยอะ
เออสุดยอดเลยอะพึ่งพึ่งพึ่งไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงเดี๋ยวแดงหล่นแล้วปกตินี่คือแม่นาคนี่ยืดแขนไปได้ยาวแค่ไหนครับเนี่ย
สิ โอ้โอ้ลืมลืม
ฉันก็ไม่รู้สิ ไม่เคยวัดน่ะ
ไม่เคยวัดเหรอเฮ้ยพี่ดูในหนังเขายืดไปแค่ใต้ถุนใช่
ใช่
เออมันมีที่
เออแต่ว่าในหนังอะเขายื่นไปหยิบมะนาวพี่
เออมันต้องยืดไปหยิบมะนาวไง
ใช่
เดี๋ยวเราลองยืดมาหยิบมะนาวใหม่ได้ไหมครับแม่นาคโชว์ให้เราดูอีกรอบนึงเดี๋ยวพึ่งถือมะนาวไว้นะเดี๋ยวให้แม่
ได้สิ
ได้
นาคลองโอเคตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับแม่นาค
พร้อมแล้ว
นี่เดี๋ยวเราให้พี่พึ่งนะถือมะนาวไว้แบบนี้นะ แล้วแม่นาคยื่นมือมาหยิบไปเลยนะโอเคพร้อมแล้วมาเลย
อุ้ย อุ้ยเจ๋ง
เนี่ยตอนนี้เราต้องเชื่อได้แล้วนะว่าเป็นแม่นาคของจริงไงเนี่ย
ใช่หนูเชื่อแล้วเนี่ยหนูเชื่อเพราะว่ายื่นมือเลยนะเนี่ย
สุดยอดมากพึ่งว่าแม่นาคเนี่ยเขาน่าจะมีความสามารถอะไรอีกอะ
ปีนบ้านแล้วกันพี่
ปีนบ้านเหรอ
ทำได้เปล่า
ทำได้ป่ะครับ
ได้สิ
โหทำอะไรก็ได้
ทำได้ด้วย
ทำได้ทุกอย่างเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราให้แม่นาคนะลองปีนบ้านโชว์ให้เราดูหน่อยเนี่ยปีนกำแพงเลยนะได้ไหมครับ
โอ้ปีนขึ้นไปข้างบนอ่ะนะ
ได้สิ
โอ้ได้เขาบอกเขาทำได้เห็นป่ะ
เอออยากดูเหมือนกันนะอยากดูแบบแม่นาคตัวเป็นๆทำแบบเนี้ยเคยเห็นแต่ในหนังไง
ฮะ เคยเห็นแต่ในหนังนะ
ใช่
มาเดี๋ยวแม่นาคมาปีนกำแพงให้เราดูหน่อยนะครับ
เฮ้ยพี่นัทเขาเริ่มขึ้นไปได้แล้วอะ
เออโห
โหพี่นัทขึ้นไปสูงแล้วอะ
โห
เป็นไง ฉันเก่งไหม
เก่งดิสุดยอดเลยอะ
เก่งจริง
ปีนขึ้นไปได้ไงเนี่ยโอ้โห
ฉันสามารถสั่งให้ปิดไฟได้
สั่งให้คนปิดไฟได้เหรอ
ฮะ
ไม่ ฉันใช้กระแสจิตของฉันปิดไฟ
โหใช้พลังปิดไฟได้
ดีเราจะไม่ต้องเดินไปปิดไฟเอง
เออปกติอ่ะที่พี่เห็นในพวกหนังผีอ่ะ
อืม
ผีอ่ะเขาจะสามารถเปิดปิดไฟได้ใช่ป่ะ
ใช่
เออแต่แม่นาคเนี่ยเขาอยู่ในยุคเก่าไงยุคนั้นยังมีแค่เทียนเองมั้ง
มีแต่แสงเทียนเออใช่ไม่น่ามีไฟแบบ
แล้วไฟฟ้าแบบที่บ้านเรานี่สามารถเปิดปิดได้ไหมครับ
ได้สิ
ได้ด้วยนะ
เออได้ได้ไงอะ
เออไหนลองสั่งให้ไฟดวงเนี้ยหน้าบ้านเราเนี่ยเปิดให้ดูหน่อยสิหนึ่งสองสาม
เปิดไฟ
โอ้โหสั่งได้งี้เลยเหรอ โอ้โห
เจ๋งอะ
สุดยอดเลยอะอย่างนี้ถ้าออกไปเดินที่ถนนก็ทำได้ใช่ป่ะ
ใช่
ถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราจะให้แม่นาคนะไปลองดูเลยไปเดินที่ถนนดูดีว่าเขาจะทำได้เปล่า
อืม
โอ้โห สุดยอดอ่ะ ขนาดไฟที่ถนนนี่ก็สามารถสั่งติดติดดับดับได้เลยนะ
ใช่ แม่นาคตัวจริง
แม่นาคตัวจริงเสียงจริงนะครับ อ่ะ เอาไอ้แดงคืนไปได้ละ
ลูกแม่
โอ้
แดงเป็นไงบ้างลูก
โห
กินข้าวหรือยัง
แม่นาคเหงานะพี่ว่าเออ
หรือว่างั้นแหละ
อารมณ์แบบน่าจะอยู่บ้านคนเดียว
เธอดูแลลูกฉันดีไหม
ดีดีโอ้โหผมอุ้มอย่างดีเลยเนี่ย
คลิปนี้นะคะจริงๆแล้วแม่นาคนะคะไม่ได้เป็นผีที่น่ากลัวนะอันนี้พวกเราเอามาทำคอนเทนต์เพื่อความสนุกให้น้องๆเท่านั้นนะคะ
เราเอาแม่นาคมาโชว์ความสามารถให้ดูเฉยๆนะครับวันนี้
ใช่ ถ้าน้องคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพวกเรานะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไหนดูไอ้แดงนี่แดงเป็นไงบ้างเนี่ย
เอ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 โอ้ย
โอ้ย โอ้
มาแกล้งแดงลูกฉันได้ยังไง
เออเดี๋ยวคลิปหน้าเราให้แดงมาโชว์ความสามารถบ้างดีกว่า
เออใช่ จริงจริงๆลูกแม่นาคอะมีความสามารถ
ได้
จริงเหรอ
จริง
ในหนังก็มีเหรอ
มีมันจะไล่กัดคน
ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้ว
<laughs>